ของเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะล่วงหน้าไปนอนแถวแถว พุทธมณฑลนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะได้ตื่นเช้าวันนี้ก็ เก็บเคลียร์ของเคลียร์งานทั้งวันไปกรุงเทพมา2รอบไปกลับชลบุรี เหมือนขับรถไปเชียงใหม่เลย
ยังคงเฝ้ามองเธอ อยู่ตรงนี้ ที่ที่เคยมีเธอและฉันเดินร่วมทางแม้ว่าเราต้องห่างไกลแต่ความทรงจำ
แต่ท้ายครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่า เลข
เฮ้ยผ้าเราอยู่ไหนวะ
มันชั่วคราวไม่เป็นไรหรอก นี่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแปะก็คืออันนี้มันชั่วคราวนะเราไม่ได้แปะ เดี๋ยวเราจะแกะขอบ นะแกะออกนิดนึง เดี๋ยวไม่ต้องแกะหมดนะ เนี่ยฉีกข้างหลังนะครับ ฉีกนิดนึงฉีกให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไล่ขอบไป ไล่ขอบไปให้เป็นสี่เหลี่ยมนี้ พอแล้วก็ลง ดูวิธีฉีกนะครับ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละให้รอบเลยแล้วก็แปะมันจะแปะง่ายหน่อย โอเคแปะ ได้เลยครับซ้ายขวาก็ได้ แต่ โอเค
แม้ว่าเราต้องห่างไกลแต่ความทรงจำไม่ลบไป และหวังว่าเราจะกลับมา
ครับออกเดินทาง
รัก กับคนที่คุ้นเคยคนที่เข้าใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม
เสียงดังเลยเสียงดังเลย
กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา
น้องโอ๊ต แล้ว
ไม่มีใครเหมือนเธอ
นักไก่ดูรถถอย
แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนเอาไว้ กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืมใจไหมเธอ หนึ่งคนที่คุ้นเคย และในตอนนี้คงต้องบอกสิ่งที่เก็บไว้ เรื่อง รักหมดใจให้เธอรู้
น้าไก่แบตจะหมดอ่ะน้าไก่ไปไหนวะ
หากเธอก็รอฉันอยู่ลองกลับมารักกันได้หรือเปล่า ว่าฉันยังรักเธอหมดใจ ฉันยังรออยู่
ผมถึงจุดกลับใจแล้วครับยังไงดีจะกลับบ้านหรือจะขึ้นข้างบน
คนที่เข้าใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา และฉันนั้นก็หวังว่าเป็นเธอ
ไหวไหมเบค
แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนมันไว้ กลับมาได้ไหมเธอ
เป็นโซ่ครับ ลุยเขากระโจมนะครับทริปนี้ วันนี้ฝนไม่ตกครับ กับยาง เลนโซ่ตัวใหม่ เอายางมาเทสครับวันนี้ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไป ไปค่อยๆเดินกันเร่ง
มันจะร้อนไหมเหรอ
เรียกมันหมดเลยไหม สารยังเนี่ย
ใจที่เธอ หากเธอก็รอฉัน เรากลับมารักกัน ฉันก็รอเธอ
โอ้ยังเดินสบายนะ
แม้ว่าเราจะห่างไกลแต่ความทรงจำไม่ลบไป และหวังว่าเราจะกลับมารักกับคนที่คุ้นเคยคนที่เข้าใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา ไม่มีใครเหมือนเธอ แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนเอาไว้ กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืมใจ
อ่ะ
ไหมเธอ หนึ่งคนที่คุ้นเคย แต่ในตอนนี้คงต้องบอกสิ่งที่เก็บไว้
เบรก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 รอก่อนเบรกรอก่อน เบรกรอก่อน
เรื่องรักหมดใจ
เบรกรอก่อน
ให้เธอรู้หากเธอก็รอฉันอยู่เรากลับมารักกันได้หรือเปล่า ว่าฉันยังรักเธอหมดใจ ฉันยังรออยู่ รักกับคนที่คุ้นเคยคนที่เข้าใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา และฉันนั้นก็หวังว่าเป็นเธอ แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนมัน ไหว กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืมใช่ไหมเธอ
ครับซ้ายซ้ายซ้ายหักซ้ายซ้ายครับซ้าย ไปขึ้นป้ายขึ้นป้าย โอเคเดี๋ยว
ที่เก็บไว้
ไปไปไป
ใจ
ไป
ให้เธอได้รู้ หากเธอว่ารอฉัน
เต็มเลย
จะกลับมารักกัน
เต็มเลยเต็มมามามานั่นแหละเยี่ยมไปเรื่อยๆอีก
ไปตรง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  เออขึ้นไปขึ้นไป พวงมาลัยจับพวงมาลัยนิ่งๆเออ ไม่เป็นไรขวานิดนึงเออ ได้อยู่ได้อยู่ ตรงตรงพวงมาลัยตรงตรงอย่าเลี้ยวเออพวงมาลัยตรงตรง พวงมาลัยตรง แก พอพอพอรอด้วย
แหม ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละโดนขนาดนี้ ไอเปลี่ยนเสียตังค์เมื่อไหร่เมียด่าแน่เลย กันชั้นหนึ่งครับ ชั้นหนึ่งเมียอนุมัติแล้วครับเมียบอกเจอรอบนี้กลับไปเปลี่ยนให้จบ กันชั้นหนึ่งแจ้งเลยครับว่าผมบันไดเหล็กครับ ไป สอบถามสมาชิกเราได้ไหมครับถามไม่เป็น สองอยู่
สอง
ไหน
ผมถ่ายวิดีโออยู่มาเลย เบานะครับระวังทะเบียน คันสีส้มเร็วอีกนิดนึง
ได้ฉันเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ ให้สวยและสดใสโลกของฉันเปลี่ยนไป
ไปครับไปครับเปิดกระจกเปิดกระจกไว้เปิดกระจกไว้
วันนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมา วัน ว่างเปล่าวันและคืนเก่าๆเคยเป็นสีเทา
ตามมาเลยตามมาเลย
มองไปถึงไหนก็ไม่มีรอยยิ้มของใคร ไรแม้เสียงดนตรี เธอ ไม่อาจหาคำตอบได้จากที่ใด ก็เธอ เธอเป็นนางฟ้าหรือเปล่า คนที่เข้ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวเธอ จริงแล้วเธอเป็นใครไม่มีคำตอบจากคนบนฟ้า ก็คำตอบแทนเธอด้วยรักไม่มีคำตอบจากคนอย่างฉัน ฉันควรเป็นของเธอ
ไปยาวไปก่อนยาวไปก่อน
เพราะอะไรโปรดบอกกับฉั
ครับเข้ารถ
นบอกว่าฉันเป็นคนที่ตามหา
น้ำเข้ารถครับ
แต่ฉันรู้เธอนั้นควรค่า
คันไหนครับคันไหน
หากจะรักและผูกพันจะร่วมสร้างฝันกันต่อไป
ครับมอไซค์มามอไซค์มา
เอามาตายเร็วเร็วเร็วมาเดี๋ยวขาดช่วง
เธอ เหตุใดจึงเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ
ขึ้นอีกครับขึ้นอีกครับมีคนกลางน้ำครับนี่
ให้สวยและสดใสโลกของฉันเปลี่ยนไป
โอเคขึ้นมา
วันนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมา
เดินโฟโลเลยครับเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆ
วัน ว่างเปล่าวันและคืนเก่าๆเคยเป็นสีเทามองไปถึงไหนก็ไม่มีรอย
ไม่ต้องหนีร่องนะครับ ถ้าเจอร่องให้เอาล้อลงร่องนะครับอย่าหนีร่อง
ครับนวัดนวัด
ยิ้มของใคร ไรแม้เสียงดนตร
คิดถึงนวัดครับคิดถึงนวัด
ี ก็เธอไม่อาจหาคำตอบได้จากที่ใด
นวัดไม่มานะครับ นี่ครับ จุดนี้ครับจุดนี้ ถามว่าจุดนี้มีอะไรครับไปดูภาพครับ
เธอเป็นนางฟ้าหรือเปล่า เธอ คนที่เข้ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวก็เธอ บาดาบาบา มีคำตอบจากคนบนฟ้า ก็ตอบแทนเธอด้วยรัก มีคำตอบจากคนอย่างฉัน ฉันควรเป็นของเธอ เพราะอะไรโปรดบอกกับฉันหรือเพราะว่าฉันเป็นคนที่ตามหาแต่ฉันรู้เธอนั้นควรค่า หากจะรักและผูกพันจะร่วมสร้างฝันกับเธอ ไม่เพียงคำตอบจากคนอย่างฉัน ว่าฉันควรเป็นของเธอ เพราะอะไรโปรดบอกกับฉันบอกว่าฉันเป็นคนที่ตามหา แต่ฉันรู้เธอนั้นควรค่าแต่หากจะรักและผูกพันจะร่วมสร้างฝันกันต่อไป